ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องของสงกรานต์นะคะมื้อนี้จะพามาตามแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ไลนะคะพี่น้องงวดประจำวันที่ สิบหก ธันวาคม หกแปด ใส่ปีใหม่ค่ะพี่น้อง แม่ไลฝันดีคักพี่น้อง ฝันดีฝันเกี่ยวกับเฮียนลูกชายอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง ฝันว่าเฮียนลูกชายคนเอาเนื้อมาให้แต่ว่าผู้ที่เอามาให้มีแต่คนตายแล้วพี่น้อง เอาทั้งเนื้อเอาทั้งบักพริก เอาทั้งข้าวโพดมาให้ว่าซั่นพี่น้อง เพิ่นว่าเน้นเน้นตัวเดียวหางเดียวพี่น้อง จะเป็นตัวใดนั่นเฮาไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ไม่ได้ข่อยบ่กินผู้เดียวเด้
ค่ะสวัสดีค่ะแม่อ่ามาเอาโค้งสุดท้าย
ผู้อื่นก็กินผู้เดียวแม่นบ่
เป็นจั่งใด
บ่เอิ้นถึง
ยังฝันดีอยู่บ่หรือ
บ่เอิ้นถึงดอก
อี
จั่งใด
ซื้อเลขอัน
อันของมาจาก
หนึ่งสี่กับสี่ศูนย์นี่คือฝันดีแล้วหว่า
นาเทศกาลข่อยว่า
หนึ่งสี่กับสี่ศูนย์
แม่นเอามานี่กินบ่แล้วจังไปใหม่บ่แม่นมื้อแลงเตรียมตัวแย่เอาของ
อืม อันเสี่ยงบ่ได้เสี่ยงบ่แม่
เสียงซื้อแล้วนี่ซื้ออยู่เดี๋ยวนี้แหละ
เป็นกอมึง หลายมื้อมัน
ติ
มี
ก็เป็นของข่อย
แต่ฝันว่าผู้นั้นอันนี้เอาไอ้แนวมาให้
เป็นของข่อย
อื
อันพันนั่น
ม
คันกระสู
ซื้อ
อ่ะ
มามื้อหน้า
เลขอันสี่
ขอโทษ
เทศกาลนั่นมาฮอดมื้อนี้มื้ออื่นเช้าบ่เฮ็ด
ศูนย์ สี่ศูนย์นั่นกับอันสิบสี่
อืม
อันอันอันสูพอสูว่าสูสูซื้อมา
สี่ศูนย์กับสิบสี่นี่คือตัวที่แม่ฝันได้ที่แรกเลย
ขนมสูก็ซื้อมาบักไม้สูก็ซื้อมา
เออฝันได้ที่
แม่นบ่
เนี่ยแก
แรก
ที่ที่ฝันนั่น
มามาซื้อแล้วก็ยังฝันดีเก่า
แล้วก็ คันมาป้อมันมันหมด
อืม
เฮามาเอาโค้งที่แรกกัน
ไม่ใช่ไหมจะให้ได้ยังไง
มาเอาที่แรกกัน
เออมาเอาที่แรกนี่ดี
เรื่องเรื่องเรื่อง
เออเออเออ
หนึ่งสี่เก้า
ต่อ
เออ กับอายุอันเจ็ดสิบสามมันเด้
ฮะ มันออกไปไป
อืมที่ฝันดีฝันว่าอันเฮียนเขาเจ้าอันขายขนมนั่นบ่
เออนี่นี่เฮือนหลังนี่นี่นี่
อืมหนึ่งสี่เก้านะอืม
เก้าสี่นั่นเออหนึ่งสี่เก้าวันนี้เพิ่นมาโทมกันอีกนี่บัดก็คือกันเนาะเลขก็มาโทมอันอันอันสิบสี่นี่ก็มาโทมหลายอยู่กับอันสี่ศูนย์นี่ก็เงินอันเพิ่นก็เจ้าเคยถืออันสามหมื่นสี่หมื่นว่าหั่นก็เจ้าก็อันได้หนึ่งสี่ศูนย์คือกัน
อืม อืม
เอาจะมาได้ตัวเดียวกันเด้อ
เลขเลขมากคือกันติแม่
อืมน่าคือกัน
เลขผู้ย่องวังหันเขาวะ
บ่บ่เข้า
อืม
มีงวดนี้เลยอาจสิเข้าเป็นได้เนาะมันเก้ากิจนะ
อืมซื้อไปที่นี่แม่ซื้อ
บ่ได้ซื้อเพิ่นเอามาเมื่อวานนี่
ติ แต่ว่าแม่มาซื้อนี่คือซื้อหนึ่งสี่
ซื้อแต่หนึ่งสี่ศูนย์กับอันสิบสี่นี่
อืม
คือผันดีแท้สันดอกคือผันใดอันนั้นอันนี้มีแต่ผู้เอานั่นอันนี้มาให้แท้สันดอก
แล้วมื้ออันอันที่หมู่แม่อัน
ออกไปแล้วเลขลาว
อืมมันเพิ่นได้จั่งใด
ออกเมื่อวานนี่ เลขลาวเมื่อวานนี่ออกหกสี่เฮือนหลังนี้แล้วก็มาสี่ห้าอีก
อื
ทั้งล่างทั้งบน
ม อย่าว่าเด้อมาได้เดะ
ยังวะ
มาได้เดะแม่
หากอัน หากบัดนี้มือเจ้ามาเอาเลขข่อยพันว่าเขาเอาซีนหมูมาเฮือนนี้บ่คัก
นั่น แม่นั่นอย่าลืมเด้อ
หากสิซื้ออยู่ดิ
มันสิมาสอนความแม่เดะ
บ่ลืมดิ ยังวะ
อืมบ้านเลขที่แต่งวดก่อนน่ะ
ป๊า ดคนมาบักหลายแล้วก็ขาหมูแดงจึ้งครึงอยู่เดินเฮือนตานี่ล่ะ
อื มเพราะว่าหมู่แม่ลำมื้อนั้นก็ลำอยู่นี่แม่นบ่
เออลำอยู่นี่ยังสิบห้าบาทละออกอ่ะเลขอันอันอันนี้
บัดนี้แม่ก็เลยมาฝันเกี่ยว
มาผันหยังวะผันเกี่ยวว่า
ข้อยก็ข้อยก็บ่ข้อยก็บ่เคยอันซื้อนี่ข้อยอยู่ซื่ออยู่
มืออันเจ้ามาเอาผันเกี่ยวเงินนี่อีกว่าเอาซีนหมูมาคนเป็นงานบักหลาย
ข้อยบ่ซื้อจักเทื่อ
คือเลขบ้าน
เลขบ้านเฮือนนี่ก็สองอันหกสี่
สองหกสี่
ยังว่าบ่ปาดีนี่สิซื้ออยู่ดิ
อืม
ออกก็สร้างมันเลขอันนั่นน่ะ
โอ้ เป็นเรือนลูกชายแม่เนาะ
เฮือนลูกชายอันนี้นี่
โอ
ลูก้ไผ่อันนั้นนั่น
อืม พอแต่หนูมาหาแม่มาเอาแล้วที่แม่ฝันนี่ มันสิบ่แม่นอยู่หั้นอยู่เลขอยู่อยู่เรือนเพิ่นนั่น
หกกับเก้ามันก็ตัวเดียวกันเนาะ
แม่น
อืมหกสี่ก็เป็นได้อยู่
หกสี่มันก็เป็นเก้าสี่
พันดีดีแม่ปัดแต่มืออันนั่นก็พันเมื่อคืนนี่ก็พันว่าไปเกี่ยวเขาอยู่หน้าพุ่นหน้าเก่าพุ่นไปแล้วไปเห็นสางมนมึงกึ่งอีนึงก็เลยเอาขาโยนลงซี่ล่ะเอ้าอีพิษกูบอกมึงถมมึงคือบ่ถมมึงบ่ย่านเด็กน้อยตกติบ่ย่านลูกมึงตกแท้เลี้ยวลงกลางทงนี่ทึ่งเขากำทึ่งเขาแดงทึ่งเขาเหลืองเต็มทงอยู่
ได้ ค่ะ อืม
เมื่อคืนนี่หว่า
อ้าว
ผันของสิแกงผันตีสี่แล้วเขาก็งามงาม
ฝันเห็นข้าว อืม
หากอันมีหญิงอุ้มลูกย้อนขาลงขุมอัน
โล หย่อนขาลงสร้าง
สร้างดี อือ
สร้างมันก็ศูนย์
ยังวะ
ผู้หญิงก็สี่
เด็กน้อยก็จะหนึ่งเนาะ
เด็กน้อยก็หนึ่ง
อุ้มลูก อุ้มลูกแล้วเอาขาย้อนลงสิล่ะบ่
อืม
เอาลูกมึงสิตกลงสร้างวะมึงไปหยังมันสูยังไปหยังบ่โถมศูนย์ให้อีนั่นนี่บาดนี้
ค่ะ
ศูนย์ให้อีติงนี่แหละ
ค่ะ
อันอันผู้เลขเคลื่อนมันออกว่าหั่นแหละอีนั่นพัน
มัน มันเป็นหยังไอ้ เจ้านี่
ค่ะ
คันข้อยโทรไปอ้าอีนั่น
เอามาซื้อ
อืม แม่สูนให้ว่าติ
คือตอบ
ศูนย์
เลขมันสิมี
ข้อยแนวนี้
ศูนย์ว่าเขาวันบ่ถมสร้างย่านหลานตก
ศูนย์
อืม
ย่านเด็กน้อยตก
อืม ค่ะ
เด็กน้อยก็หลายคน
ข้อยเจ้าเจ้าเจ้า
เกี่ยวกับเด็กน้อยอีกว่าติ
เจ้าเจ้าจะมาข้อยถามไป
แต่แม่ แต่ว่าแม่นี่ซึคือซื้อหนึ่งสี่กับสี่
อันเนี่ยบักเห็นคือจั่งว่าว่ากับ
เออ
ศูนย์ไว้แล้ว
หลาน
ซื้อซื้อแต่เลขตัวนี้
ป๊ามันละเว้าดีเว้าม่วน
อ
อืม
แท้
ืม
ซื้อแต่เลขสิบสี่
นั่นล่ะบ่
ซื้อหนึ่งสี่หนึ่ง
แล้วก็เด้อที่บ่บ่บ่ว่าแนวนี้
สี่สองสี่แล้วก็สิบสี่กับสี่ศูนย์เท่านี้หนึ่งสี่หนึ่ง
อืม
ก็เลยตัดซื้อสิบสี่
อืม
กับสี่สองสี่นั่นล่ะอืม
สองสี่แม่ก็ซื้อติ
มาละซื้อ
ติ
อืมมีแต่อัน
อันนี้ซื้อไว้เนาะนี่เนาะ
ซื้อสามตัวซื้อซื้อแต่สามตัวสองตัวให้อันไหนซื้ออืมคือผันดีแท้สันดอกหว่า
อืม ฝันดี ฝันนี่ล่ะหนู หนู หนู หนูมักอยู่ที่ว่า แม่ว่าฝันว่า เขาเอาซี้นเอาเนื้อหมูมาเรือน
จัก
เออขาหมู
ลูกชายนี่แหม
จักบ่ว่า
หมูกับน้ำซีเลยที่
อืม เพราะว่างวดก่อนแม่ก็ฝันว่าลูกชายแม่อั่น
อืม เนาะอืม
ไปสมัคร อบต. ได้
เออได้ก็ออกกันอายุ
อา ออกอายุ
อายุเพิ่นเนาะ
แค่แม่ลงผิดซื่อซื่อว่าหกสอง
ลงผิดเนาะ
ที่จริงอายุเลาห้าสอง
เอออายุยาวห้าสิบสอง
ขนาด ขนาด
แม่
ตรงเปี้ย
ยังมียังว่าอัปยา
ก็ฝันคิ้วอยู่แหม แล้วบัดนี้
อืม
ยังว่า
งวดนี้ก็มาฝันจั่งซี้
งวดนี้ก็พันอีทองแขกมาเฮือนมึงลุกซะแม่ว่าซั่นมึงคือยังบ่ลุกไปพุ่นน่ะแขกมาเฮือนพุ่นน่ะซี้นเขาก็เอามาแล้ว
เออ เออ ซี้นก็เอามาแล้ว
ยังมักยังมักเลขบ้านนี้อยู่ดิเดี๋ยวนี้ก็ได้สิซื้ออยู่ดิ
อืม นั่นแหล้วอืม
ยายก็สิซื้อ
ซื้อสับไปสับมาเอาตั่วนี่
อืม
มันก็สิมีสองหก หกสี่
สองหกคนก็ซื้อหลายอยู่ดิ
อืม สองสี่
อืมสองสี่คนก็ซื้อหลายสองหกคนก็ซื้อ
บัดนี้คันกลับหัวลงก็เป็นเก้าสี่ของแม่อืม
เป็นเก้าสี่คือเก่า หลังนี้คือเก่า
อืม นั่นล่ะ
คือผันดีแท้สนุกหวา
ฝันดีแสดงก็สิได้โชคนั่นล่ะ
มื้อ บ้านนี้ก็อั่นมีแต่คนตายดิมีแต่ป้าดิมื้อคืนนั้นเจ้าก่อนเจ้าทันมาก็เอากล้วยเต็มกระตามาให้เฮือนงานนี่เนาะ
อ้าว
มื้อว่าขาหมูนั่นล่ะบัดนี้ก็
อ๋อ
มื้ออันต่อมาอีกผัดว่าป้าอันใหญ่นั่นก็เอาข้าวโพดมานั่งขายอยู่นี่เอ้าป้าโกเจ้ามาขายจั่งใดข้าวโพดนี่ว่าซั่นขายอันถุงละซาวแล้วบ่อาบาดไปบายเบิ่งอยู่กระตาเป็นสีเหลืองบาดย่อเสียมากินแล้วเป็นข้าวโพดแดงจึ้งคืออืม
ฝันเห็นแต่ข้าว
เออ
น้ำข้าว
อืม
เลขแม่มันก็จะเข้านั่นล่ะ
ยังว่า
อืม ฝันเกี่ยวกับเรือนลูกชายอีก
ผันเกี่ยวอีกแล้ว
เออ
อืม
เอา อั่น กล้วยเขาเจ้าก็เอามาให้
เอามาให้เฮือนนั่นแหละ
เอามาให้เรือนหลังนี้
บัดนี้บัดนี้พ่อใหญ่อันผู้ลุงอยู่อันทางพุ่นทางทางเฮือนลุงใบแต่เก่าพุ่นน่ะก็เอาบักพริกน้อยมาให้งามงามเอามาให้เฮือนนี้คือเก่า
ค่ะ เออ เอามาให้เรือนนี้คือเก่า
เอามาให้เฮือนนี้คือเก่า
โอ๊ย แม่นแล้วแม่ เลขอยู่หั้นล่ะ
ยังว่า
อยู่เรือนเพิ่นคือเก่าล่ะ มันสิ
จะซาความผันนี่หว่า
อืม
ซาความผัน
อืม
อืมเพิ่นก็เอาเอ้าอัน
รึห้าสองสิกลับมาอีก
อัน จักอันนี้อันกลัวพริกมาให้มึงได้บ่พริกน้อยเอามาให้สูตำบักหุ่งงามงามบักพริกนี่
อืม อืม
บัดนี้แม่อันน้องน้องพี่น้องผู้อันเพิ่นเอาพริกมาให้นี่พัดเป็นป้าเนาะ
ค่ะ
อันเอากล้วยเอาอิหยังเอาอิหยังมาเต็มกระตาหิ้วมาเพิ่นหักตายหมดแล้ว
ค่ะ โอ้ผู้เอามานี่คือตายเบิดแล้ว
หักหิ้วมาเออ เออแม่ใหญ่เหมียนนี่ก็ตายแล้ว
โอ๊ย เลขตายอยู่หั้นล่ะ
อืม
อยู่เรือนนะ
เออ
มีแต่คนตายเอามาให้
บัดนี้ผู้เอาข้าวโพดมานี่ก็ตายคือกันดิ
เออ
ป้าใหญ่นี่ก็ตายคือกันอันนี้ป้าผู้รองที่สองเอื้อยพี่ชายอันอันพี่นางเขาอันนี้แหละ
อ๋อ อืม
ป๊าดข้อยสะออนเอากล้วยเอาหยัง
มีแต่คนตายเอากล้วย เอาบักพริกมาให้เอาข้าวโพดมาให้
เออเอาข้าวโพดเอาอิหยังมาให้ ก็สิบ่ตายแล้วติเลข
เออ เลขสิตายอยู่เรือนนี้ หรือเลขอายุเพิ่นสิมาอีกหนิ
ยังว่า จักหยังว่า
อายุ
ก็สิซื้อๆของหกสองห้าตั่วสิบห้าน่ะตั่วเพิ่นเพิ่นเพิ่นลงมาหั้นอันพระพระนั่นเพิ่นนั่นไล่เบิ่งพ.ศ.
อืม
นั่นมันเป็นยังสิบห้าดิได้สิบห้าปี
เพิ่นไล่มื้อนั้น
เพิ่นไล่มื้อนั้นพระองค์พระพุทธรูปนั่นพ.ศ. เท่านั้นเท่านี้เพิ่นไล่สิบห้าปีเพิ่นอืม
อืม
นะบ่ แล้วพ่อว่าป๊าดกูคือฝันดีคือฝันเกี่ยวคักแท้พ่อว่าอยู่บ่ได้ฝันว่าบ่ได้หยังจักเทื่อมีแต่ฝันว่าคนเอานั่น
มีแต่ฝันได้หยัง
มีแต่ฝันว่าได้อันนั้นอันนี้
โอ้ แม่ซื้อไว้คือหนึ่งสี่หนึ่ง
อืมอืม
แล้วก็ สี่ศูนย์เนาะ
อืมอืม
แต่ว่าฝัน
สี่ศูนย์กับสิบสี่นี่แหละบ่ตั้งแต่เก้าสี่คันละซื้อพอโตท่านซื้อพอบาท
อืม อืม
เว้าซื่อๆเขาท่านละซื้อ
อืม
มีแต่ซื้อซุมนี้
อืมค่ะ
บัดนี้อีนั่นอยู่ทางนั้นมันผันหากรมันได้สามตัวมันถือสามตัวมันก็ยังมาตรงกันกับตัวนี้มันว่าแม่ใหญ่ข่อยซื้อ
ตรงกันกับตัวใดแม่
ข่อยซื้อได้ที่แม่ใหญ่ร้อยคูณร้อยหนึ่งสี่หนึ่งซั่น
อ๋อ
แต่มาได้ตัวเดียวกันที่อีเพชรก็เลยว่า
อืมค่ะ
มันซื้อร้อยคูณร้อยคูณเลขสามตัวนั่น
อืมค่ะอืมหรือว่ามันจะเป็นตัวนี้ก็บ่จักเนาะ
ยังวะ
อืมงวดก่อนนี่ก็มันก็ไปตรงกันที่เลขบ้านของแม่ที่แม่ฝันนั่น
แม่น แม่นยังวะ
ต่อต่องวดเนาะ
อืม
อืม
บัดนี้ก็ไอ้อันพศยายก็เก้าหกเนาะมันสิเป็นอันหกสี่คือกันก็เป็นได้ดิ
เฮาก็เอาไว้ให้แล้ว
เออเฮาก็เอาไว้เลยนะอืม
นี่แหละเฮาก็มาเพิ่มตัวนี้ล่ะเพราะว่าตัวนี้บ่ทันได้เอาไว้
อืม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  เออเออเออ
สองหกสี่นี่
เออเออสองหกสี่
เลขบ้านของลูกชายแม่น่ะ
บ้านหลัง พันเกี่ยวอีก
เพราะว่าฝันเกี่ยวว่ามีแต่ผู้เอาอิหยังมาให้เรือนลูกชาย
เออ มีอันนี้มาเฮือนนี่แหละผู้ตายอันแม่ป้าเมียนตายก็เอามาเต็มกระตาล้นตะล้นกระตาพ่อใหญ่นั่นก็เอาบักพริกมาให้บักคัก
อืม อื ม อ่ะ
อืม
นี่แล้วนี่ล่ะหนูกับอืม
ยังวะ คันนั้นคันซาความผันว่า
อืม
อันมันสิคิวบ่คิวแล้วบ่อนบ่อนนั่นเนาะอืม
เป็นตัวนี้ให้เพิ่นตัดเลนเอา ให้เพิ่นตัดเลนเอา
ตัดเลนเอาตัดเลนเอาเพิ่นมักก็จังซื้อตัว
มันออกอยู่ในนี่ก็ถือว่ามันออกคือเก่าอืม
ยังวะยังวะ ออกอยู่ในนี่ก็ถือว่าออกคือเก่าตัว
อืมเพราะว่าแม่ฝันดีว่า
อืม
อั่นเรือนเขาเจ้าได้เนื้อได้หยังเต็มเรือนแล้วก็มีแต่คนตายเอาอิหยังมาให้
อืม ยังว่า อันพันว่า
เลขบ้านแล้วสิตายล่ะ
ยังว่าออกดีๆดิเลขบ้านเฮือนนี่นี่อืมบัดนี้พันว่ามันเมื่อคืนวานนี่พันว่าไปเกี่ยวข้าวกับยายนี่แหละกับยายไหมนี่ล่ะไปบัดอันหลานชายก็ไปเกี่ยวเนาะบัดเอาผักบัวผักหยังไปกองไว้เลยบอกยายไหมยายไหมเอามามาปั่นกันเฮาสองคนนั่นยายนี่ล่ะเอามาปั่นนั่นยายนี่ก็ซื้อเลขตัวเดียวกัน
อืมนั่นล่ะอืม อืม ติ <laughs> เออ
อืม ข้าวนี่งามมีแต่เม็ดใหญ่ๆเพราะว่า
เออ
ป๊าดข้าวซะมางามแต่เม็ดใหญ่แท้ว่าข้าวแต่พ่อแต่แม่เฮาข้าวเก่าแต่พ่อแต่แม่เฮาเนาะอันนี้ว่าซั่นพากันเว้ากันอันขวัญนั่นเอื้อยกับน้องนี่
ค่ะ เออ ค่ะ
อืม
เลขเข้าแล้วล่ะแม่อืม
ยังวะ
นี่ล่ะ
อืม
แม่นตัวนี้ล่ะแม่เน้นตัวใดที่นี่บัดนี้
เน้นตัวใดก็สิเน้นสิบสี่ศูนย์สี่เท่านี้แหละบ่
หือ
กับมักตัวนี้นี่นี่นี่
มักตัวนี้เนาะ
เออ
ซุมนี้เพราะว่ามัน
เอออันนี้บ่นั่นดอกอาจสิเน้นตัวนี้น่ะนี่
มันมีอืม มันจะเป็น
อืม
อาจจะมาตัวนี้เพราะว่าแม่ฝันเกี่ยวกับเรือนหลังนี้นะว่ามีเนื้อมีหยังน่ะเต็มอยู่นี่
ยังวะ คิดเมื่อคืนนี่คิดมักแต่เลขตัวนี้แหละเมื่อคืนนี่คิดเป็นห่วงเนาะ
นั่นล่ะ อืม
คันว่าผู้นั้นอันนี้มานี่มาให้แหมอืม
เอามาให้เอามาให้เรือนหลังนี้แหมมันสิบ่แม่นอยู่ติ
เอามาให้นะ เออมาให้เรือนหลังนี้
อืมเรือนลูกชายแม่นี่แหม
เรือนลูกชายนี่แหละ
เหือห้าสองสิกลับมาอีกอีกพี่น้อง
ตัดซื้อเอาตั่วผู้สิซื้อก็ได้
จ้ะ ตัดซื้อเอา
ทางแอดสิซื้อก็ตัดเอาตั่ว
จ้ะตัวเน้นอีหลีก็คือสิแม่นตัว
ตัวเลขบ้านว่ะ
สองหกสี่นี่แหละเนาะ
เออ
อืมเอาขอขอบคุณแม่เนาะค่ะแนวทางของแม่ก็มีแค่นี้เนาะ
อืม อืม
ก็ฝันก็เป็นทรงฝันดีคักอยู่ดอกคันว่าฝันว่าได้ข้าวได้น้ำ
หากว่าได้ซื้อตัวอื่นหยังว่าซื้อแต่ซุมนี้
อืม ซื้อไว้แล้วก็มีแต่หนึ่งสี
เลขบ้านลูกชายก็ทันได้ซื้อมีแต่คิดมักเอาซื่อๆบ่ทันได้ซื้อ
่หนึ่ง แต่ว่าคิดมักอยู่แม่นบ่
คิดมักคิดมักตัวนี้
อื มอ่ะค่ะแม่ก็คิดมักตัวนี้แหละพี่น้องเอาขอบคุณแม่นะคะที่ให้แนวทางนะคะ
ให้เฮงๆปังๆนั่นตั่ว
อ่ะ อ่ะพี่น้องสรุป
บัด ให้เข้าอีกนั่นตั่ว
เลขแม่เพิ่นกะฝันดีคักเนาะฝันว่าเฮียนลูกชายมีเนี่ยเพิ่นเอาเนี่ยมาให้คนตายเอาเนี่ยเอาบักพริกเอาข้าวโพดพี่น้องมาให้นะคะแม่ก็เลยเน้นๆหรือว่ามันจะเป็นเลขบ้านของลูกชายเพิ่นก็คือสองหกสี่เลขบ้านนะคะพี่น้องส่วนแม่ซื้อไว้ก็คือหนึ่งสี่หนึ่งสี่ศูนย์นะคะพี่น้องเพิ่นว่าส่วนสิบห้านี่ก็คือ
เพิ่นเห็นรูปพระเพิ่นละมาเบิ่งพ.ศ. ก็เลยเพิ่นเลยไล่เบิ่งแหมสิบอันพ.ศ.
อ๋อ
อันจนว่าสิบห้าปีแล้วนะนี่ว่าซั่น้
โอ รูปพระ
เออ
อืมเพิ่นเลยไล่เพิ่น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 ลำแม่นบ่แม่
เพิ่นเลยไล่พ.ศ. มา เออเพิ่นลำเพิ่นเลยไล่พ.ศ. มา
เพิ่นไล่พศ
ก็เลยอั่นยังสิบห้าตั่วบ่ทันได้ซื้อว่าสิซื้ออยู่
ก็เลยว่า ยังสิบห้า อืมแม่เลยว่าสิซื้อพี่น้องสิบห้านี่เออแม่ก็เลยให้เอาไว้นำอืม
หามันซื้อขึ้นซื้อลง หามันซื้อขึ้นซื้อลง
ค่ะอ้าวเลขของแม่ก็มีแค่นี้ค่ะพี่น้องเน้นๆก็สองหกสี่เด้อค่ะเป็นเลขบ้านของลูกชายเพิ่น
เพราะว่าเป็นห่วงเรือนหลังนี้เป็นห่วงเลขบ้าน
อ่ะ เพราะว่า คนเอาอิหยังมาให้เรือนลูกชายเพิ่นหลายพี่น้องโชคโชคหมานๆกับแม่ไลงวดประจำวันที่สิบหกธันวาคมหกแปดใส่ปีใหม่หาค่ารถกลับบ้านค่ะพี่น้องอ้าวฝากเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาค่ะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะ